Bcosmo สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มจะพาทุกคนมาทำความรู้จักโครงเหล็กช่วยเดินหรือเรียกอีกชื่อว่า walker นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือโครงเหล็กช่วยเดินแบบมาตรฐานกับโครงเหล็กช่วยเดินแบบมีล้อนะคะ ซึ่งทั้ง 2 ประเภทนี้จะมีข้อแตกต่างกันอย่างไร เหมาะสมกับผู้ใช้งานแบบไหน ตามมาทำความรู้จักได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ โครงเหล็กช่วยเดินแบบมาตรฐาน เป็นที่นิยมใช้โดยทั่วไป สามารถปรับเปลี่ยนความสูงให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานได้ โดยความสูงของโครงเหล็กช่วยเดินพิจารณาจากขณะยืนจับโครงเหล็ก ระดับความสูงที่เหมาะสม ควรจะสูงอยู่ในระดับเดียวกันกับข้อมือผู้ใช้งาน ประเมินความสูงที่เหมาะสมโดยขณะที่ผู้ใช้จับอุปกรณ์ช่วยเดินในท่ายืนหลังตรงข้อศอกของผู้ใช้จะต้องอยู่ในท่าที่งอประมาณ 15-30 องศา โครงเหล็กช่วยเดินแบบมีล้อ เป็นโครงเหล็กช่วยเดินที่มีความมั่นคงที่น้อยกว่าแบบมาตรฐาน แต่รูปแบบของการเดินจะใกล้เคียงกันกับการเดินปกติมากขึ้น โดยผู้ใช้สามารถเดินได้เร็ว เพียงผลักหรือดันโครงเหล็กไปด้านหน้าแทนการยก โครงเหล็กช่วยเดินแบบมีล้อจึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาค่อนข้างดีแต่อาจจะยังมีความบกพร่องในด้านการทรงตัวและการเดิน ทำให้ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดินเพื่อชดเชยการลงน้ำหนักของขาทั้งสองข้าง วิธีเก็บรักษา ไม่ควรนำไปเก็บในที่ชื้น เพราะจะทำให้อุปกรณ์เกิดสนิมได้ง่าย และก่อนใช้งานควรเช็คก่อนเสมอว่ามีชิ้นส่วนใดเสียหายหรือไม่ จุดเด่นของ walker ทั้งสองแบบนี้นะคะ ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการเดินได้ดีค่ะ ลักษณะอุปกรณ์นะคะทำจากวัสดุโครงเหล็กอลูมิเนียมท่อกลวงน้ำหนักเบาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในการใช้อุปกรณ์ช่วยเดินประเภทนี้ค่ะ จะมีข้อจำกัดในการใช้งานอย่างเช่น การเดินในที่แคบหรือว่าการขึ้นลงบันไดได้ยากลำบากค่ะและถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ชื่นชอบต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเรา Bcosmo ได้หลังจากจบคลิปนี้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ